กลับเข้าสู่บ้านพระรามสี่วาไรตี้ข่าวช่วงนี้คือช่วงของ IT Today นะคะ เรามาพูดเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีกันบ้างดีกว่า
ครับผมวันนี้นะฮะขออภัยจริงๆนะฮะน้องซีอาจจะไม่สบายนิดนึง
ค่ะ เป็นหวัดนิดหน่อยนะคะ เสียงอาจจะไม่ค่อยสวยนะคะ แต่ว่าเออยังยังปกติ
<laughs> นึกว่า
ยังปกติยังมารายงานข่าวได้
นึกว่าจะแซวว่าเสียงไม่สวยแต่ยังสวยอยู่อ่ะให้กำลังใจกันหน่อยนะครับอ่ะ
ไม่ดีไม่ดี
ซีมีอเกนเนาะจริงๆเราก็สามารถคุยกับเรากันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นผ่านทางบ้านพระรามสี่แฟนเพจก็ได้ครับหรือว่าจะเป็นไอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จี นั่งชมอยู่แล้วก็สามารถที่จะแท็กภาพมากันได้
อืม โซเชียลเน็ตเวิร์กก็ได้นะคะก็ทักทายเรากันได้ยามเช้าแบบนี้นะคะ
ได้หมดเลย อ่ะ
เริ่มต้นที่ข่าวแรกค่ะ เป็นข่าวของ Apple อันนี้ Apple เขาเรียกคืนอะแดปเตอร์
อันนี้น่าสนใจตรงที่ว่าอะแดปเตอร์บางรุ่นนั้นนะครับได้มีการจัดจำหน่ายมาเป็นเวลาหลายปีแล้วด้วยกันนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
Apple ได้ทำการเรียกคืนครับอะแดปเตอร์ ยู เอส บี ขนาด ห้า โวลต์นะครับที่มาพร้อมกับ iPhone ทรี จี เอส หรือว่า สาม จี เอส นะครับ iPhone สี่ แล้วก็
ค่ะ
iPhone สี่ เอส นั่นเองนะครับ
ตัวเก่า อืม ที่วางขายตั้งแต่เดือนตุลา
ก็คือ
สองพันเก้า ถึงกันยา
โอ้โห
สองพันสิบสอง
นี่หลายปีแล้วนะ
แต่เขาเรียกคืนใน สามสิบเจ็ด ประเทศนะคะ
ครับ
คือเหตุผลเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะร้อนจน overheat แล้วก็เสี่ยงต่อความปลอดภัยได้
อืม
ถ้าใครซื้อเครื่องไปใช้ในช่วงนี้สามารถนำอะแดปเตอร์ไปเปลี่ยนที่ร้านของ
ครับ
Apple ได้เลย
ตรวจสอบกันก่อนก็แล้วกันนะครับว่าอันที่มีปัญหานะครับจะเป็นตัวหนังสือนะครับ ซี อี จะเป็นสีเข้มนะครับส่วนตัวเลขโมเดลจะพิมพ์คำว่าโมเดล เอ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ นะฮะอยู่บริเวณมุมขวาบนนะครับส่วนอะแดปเตอร์ใหม่นั้นนะครับ ซี อี จะเป็น พื้นขวานะครับส่วนเลขโมเดลจะเป็นโมเดล เอ หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับใครที่สำรวจแล้วพบว่าของเราเนี่ยเข้าข่ายนะฮะ ซี อี สีเข้มแล้วก็โมเดลพิมพ์ว่าโมเดล เอ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ก็ไปติดต่อได้ที่ Apple นะครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็จะมีกระแสของการร้อยหูฟังพันหูฟังพันสายชาร์จต่างๆ
อ่า
เช่นเอาสปริงมาพันเห็นไหมคะ ที่ทำให้เขาเข้าใจกันไปว่าสายจะสามารถใช้งานได้ทนมากขึ้น
อ่ะก็คือมันจะป้องกันสายหักในใช่ไหมครับก็เลยเอามาพันเอาไว้
ใช่ค่ะเพราะว่า สายชาร์จส่วนใหญ่จะเกิดปัญหาที่เสียง่ายจากการหัก
ตรงขั้ว
ตรงขั้วเพราะคนส่วนใหญ่เวลาดึงปลั๊กเนี่ยไม่ชอบไม่จับตรงหัวปลั๊กชอบไปดึงตรงสายนะคะ
อุ้ยอันตราย ครับ
ทีนี้เนี่ยก็เลยอีกหนึ่งแนวความคิดเกิดขึ้นมาบอกว่าการพันสายชาร์จและหูฟังอาจทำให้สายชาร์จและหูฟังเสื่อมสภาพได้เร็วขึ้นด้วย
อืม อ้าวแล้วสิจริงหรือเปล่าเนี่ย
ไปดูข่าวนี้กันค่ะ
ครับผมนะครับ
เทรนด์ที่กำลังคิดช่วงนี้นะคะคือเรื่องของเอ่อสายชาร์จมือถือแล้วก็หูฟังนะคะ
อืม
ด้วยเม็ดบีดหลายสีเกลียวพลาสติกที่เห็นกัน
ครับ คือมันเป็นเรื่องของแฟชั่นด้วยนะฮะนี่ต้องยอมรับเลยทีเดียวนะครับว่า
อืม ก็สีมันน่ารักอะ
มันก็เป็นการออกแบบมาเพื่อขายกับลูกค้านะครับซึ่งมันน่ารักน่าสนใจเขาก็นำมาร้อยเข้าไปในสายไฟบ้างหรือจะเป็นสายหูฟังบ้างนะครับซึ่งก็มีการแจ้งเตือนนะครับจากแหล่งข่าวเนี่ยนะครับก็บอกว่าเอ๊ะมันจะทำให้เรื่องของความร้อนมากเกินไปหรือเปล่า
ค่ะ
ขณะเดียวกันครับทางผู้เชี่ยวชาญก็ได้ออกมาบอกนะครับว่าปกติแล้วเนี่ยสายไฟหรือว่าสายหูฟังถูกออกแบบเอาไว้ให้สามารถรับปริมาณของกระแสไฟฟ้าได้มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ของปริมาณกระแสที่คำนวณและใช้จริงนะ
ครับ
จึงยากเลยที่จะเกิดกรณีความร้อนสูงถ้าออกแบบถูกมาตรฐานแต่ส่วนที่ร้อนเนี่ยน่าจะเป็นกรณีหัวปลั๊กชาร์จไฟที่ร้อนมากกว่า
ครับ อื
อันนี้ก็เป็นด้านที่แย้งกับด้านที่คิดว่า
ม ครับ
อายุการใช้งานเนี่ยมันจะทำให้การระบายความร้อนผิดปกติหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วลัดวงจรหรือเปล่านะคะแต่ว่าเอาเป็นว่าโดยสรุปแล้วเนี่ยความเห็นหลากหลายมากขัดแย้งกันสองฝั่งว่าควรร้อยหรือไม่ร้อยสายชาร์จแต่เอาเป็นว่าถ้าเราใช้อุปกรณ์ต่างๆให้ถูกวิธีตามที่ผู้ผลิตเขากำหนดก็น่าจะลดความเสียหายได้ค่ะ
ครับ ครับ อ่า ส่วนผมเนี่ยมีวิธีง่ายกว่านั้นฮะ
อืม
คือเวลาที่เราพันสายไฟหรือว่าสายหูฟังเก็บเนี่ยนะ มีทริคง่ายๆนะฮะ ถ้าไม่อยากให้สายมันพันกันเวลาที่จะฟังทีเนี่ย
อืม
ต้องมานั่งร้อยออก
อืม
จับปลายครับที่เป็นแจ็คนะ มาประกบกับหูทั้งสองฮะ
อืม
เอาไว้ด้วยกันนะ แล้วที่เหลือค่อยพันครับ
ค่ะ
แล้วก็เก็บสามตัวนี้เอาไว้
วิธีการเก็บถ้าอย่างนั้นวันหลังต้องให้พี่ยามทำคลิป <laughs> โอเคสาธิต
อ่าเดี๋ยวมาสาธิตให้ดู นะฮะ เพราะว่าพอเราจับแล้วพันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ถ้าเราจะเอาออกนะครับ
ค่ะ
แค่จับส่วนนี้แล้วสะบัดปุ๊บ
ปึ๊บ
คลายเลย
นี่เป็นวิธีคิดของเด็กถาปัดนั่นเองโอ้โห
อ่า ไม่ได้ขายตรง
<laughs>
<laughs> อ้าว มาต่อกันที่นะครับ อีกหนึ่งเรื่องราวกัน
Gold เอ ที เอ็ม คุณเคยเห็นตู้กดเงินตอนนี้มีตู้กดทองด้วยค่ะไปดูภาพกันค่ะ
ครับ
ต่อไปเวลาใครจะซื้อทองนี่สงสัยไม่ต้องเข้าร้านทองแล้วเพราะตู้นี้มีหน้าตาเหมือนตู้กดเงิน
ครับ
เอ ที เอ็ม เลยค่ะ
คือหมายความว่า
แต่มีสิ่งพิเศษก็คือเป็น เอ ที เอ็ม ทองค่ะ
คือคุณสามารถซื้อทองได้ผ่านตู้
ทุกเป็นตู้ขายทองไม่ต้องเดินเข้าร้าน
ครับ
ตู้นี้จะวางจำหน่ายทองคำแท่ง
โอ้โห
มีกำหนดราคาตามตลาดทองคำแบบเรียลไทม์เลยค่ะ
ครับ
อัปเดตทุกๆหกสิบวิคุณจะซื้อทองคำได้ขนาดหนึ่งออนซ์ห้ากรัมสิบกรัม
โอ้โห
และยังมีเหรียญเงินแท้แท้ขายด้วย
ครับ
เรียกได้ว่าสะดวกมากอะกับคนที่อยากซื้อทองแต่ถ้ามิจฉาชีพเห็นไม่รู้จะอยากลากไปทั้งตู้หรือเปล่า
ที่สำคัญนะครับก็คือว่าเขาอัปเดตราคาทองทุกๆหนึ่งนาทีครับก็คือตามราคาทองตลาดโลกเลยนะฮะคือถ้าในเมืองไทยเนี่ยหลายคนก็รอประกาศจากการโกรเทรดนะครับ
อืม ค่ะ
หรือว่าในส่วนของเว็บไซต์ต่างๆซึ่งก็มาจะเป็นรอบๆกันรอบเก้าโมงรอบสิบเอ็ดโมงแบบนี้เป็นต้นนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะใช่ใช่
ก็อันนี้ก็สะดวกปลอดภัยนะฮะแต่ทีมงานก็บอกมาว่าอยู่เมืองไทยน่าจะ
น่าเป็นห่วง
น่าเป็นห่วงมากนะครับตั้งอย่างนี้นี่
อืม
น่าเป็นห่วงจริงๆนะครับเอาล่ะมากันที่เรื่องราวของการใช้คีย์บอร์ดกันบ้างนะครับหลายๆคนก็อย่างที่วันก่อนเห็นของคุณซีเป็นคีย์บอร์ดที่ต่อเสริมขึ้นมา
ค่ะ อืม ใช่ค่ะเป็นเคสที่เป็นคีย์บอร์ดโทรศัพท์มือถือนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็มีคีย์บอร์ดหลากหลายรูปแบบที่ถูกพัฒนาเพราะเป็นส่วนหนึ่งคือเป็น
เดี๋ยวไว้ อืม
accessory ของอุปกรณ์ไอทีเนี่ย
ครับ
ทำให้มันดูไฮเทคดูเจ๋งขึ้นได้ค่ะ
เจ๋งยังไงครับ
สำหรับตัวนี้เป็น AirType ค่ะเป็นคีย์บอร์ดเสมือนพกพาง่าย
อืม
คือเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยให้คนที่พิมพ์ดีดคล่องไม่ต้องมองแป้นเนี่ยพิมพ์สะดวกยิ่งขึ้น
ครับ
อุปกรณ์ AirType ตัวนี้เขาใช้ระบบการทำงานผ่านมือที่มีการเคลื่อนไหวในลักษณะการพิมพ์ดีดค่ะ
คือ คืออันนี้เขาเทียบให้ดูนะว่าเดิมเนี่ยใช้แป้น
อ่ะ
นะคีย์บอร์ดอันนี้ก็พิมพ์ผ่านทางสัมผัส
ค่ะ
นะฮะแต่บางคนครับ ก็มีซื้อต่อมาเป็นคีย์บอร์ดเพิ่มเติม
อื ม แปะปื๊บเข้าไป
แต่ที่เมื่อกี้คุณซีบอกคือเป็น Air Type
Air Type นี่
เป็นยังไงนะครับ
คือเขาบอกว่าปกติลักษณะของการพิมพ์ดีดเนี่ยจับตำแหน่งการจิ้มของนิ้ว ไม่จำเป็นต้องใช้แป้นคีย์บอร์ดใดๆแล้วค่ะ ทั้งเป็นระบบไร้สายด้วย
ครับ
สะดวกสะดวกในการพกพาแล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนวิธีการพิมพ์นะคะก็เป็นเรื่องของคีย์บอร์ดที่ลักษณะของคนที่ยังติดติดปุ่มอยู่
อ่าวิธีการก็คือว่าใส่อุปกรณ์นี้ที่มือทั้งสองนะครับแล้วพิมพ์อากาศครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าลักษณะของนิ้วมือที่ก้าวขึ้นลงซ้ายขวาแล้วเคาะ
ค่ะ
จะเหมือนกับคุณพิมพ์คีย์บอร์ดจริง
ใช่แต่คุณต้องจำได้ด้วยนะว่าคีย์บอร์ดอะไรตรงไหน เอ เอส ดี เอฟ
อ่า
แต่ภาษาไทยยาก
ปหกดเอกอาสวอ่า
ค่ะปหกดเอกอสวอืม
ต้องเป็นต้องเป็นนะครับอุปกรณ์นี้น่าสนใจนะผมมองว่าน่าจะทำให้ประหยัดเวลาแล้วก็
ใช่ค่ะ เขาขายการออกแบบนะสิว่าเพราะอรรถประโยชน์ของ
เท่ด้วย
คีย์บอร์ดบลูทูธเนี่ยปัจจุบันมีหลายรูปแบบมากซีเคยซื้อมาตัวหนึ่งเป็นโปรเจคเตอร์ค่ะคือส่องโปรเจคเตอร์คือต่อบลูทูธกับมือถือเสร็จแล้วส่องลงไปที่พื้นโต๊ะมันก็จะเป็นคีย์บอร์ดแล้วก็จิ้มจิ้มตรงโต๊ะก็ดูเก๋ๆดีนะคะก็เป็นความไฮเทคอย่างหนึ่งนะคะที่เกิดขึ้นจากการออกแบบค่ะ
ครับ ลงมา ขึ้นมาเลย ครับผมอีกหนึ่งแอปพลิเคชันครับที่จะมาแนะนำกันในช่วง IT Today วันนี้นะครับเป็นแอปที่หลายๆคนเนี่ยโหลดเอาไว้แต่ละวันก็จะเปิดอ่านก่อนออกจากบ้านกันด้วยเหมือนมีครูอ้อยมาอยู่ด้วยเลย
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ย Android เขากำลังมีแอปพลิเคชันอันหนึ่งนะที่
ครับ
ติดอันดับสองเมื่อวานนะของ Android นะคะก็คือแอปคุณหน้าเหมือนดาราคนไหนเมื่อวานสิเจอพี่ก้องสหรัฐถ่ายภาพพี่ก้องอยากรู้เหมือนกันพี่ก้องสหรัฐจะหน้าเหมือนดาราคนไหน
อ่า หน้าเหมือนใครครับ
จะหน้าเหมือนตัวเองหรือเปล่า <laughs> เผอิญแอปพลิเคชัน
เหมือนไหม
shutdown ไปก่อนนะคะไม่สมบูรณ์นะคะ
อ่าแต่ว่าแอปนี้ครับเป็นแอปที่มีชื่อว่าคำคมเพื่อพัฒนาตนเองครับก็จะมีคำคมโดนๆนะฮะที่ผู้สร้างแอปเนี่ยเขาก็ทำขึ้นเพื่อให้หลายๆคนเนี่ยเอาไว้เตือนใจนะฮะลองดูตัวอย่างนะครับ นี่ความยึดถือคือความเจ็บปวดอ่าตรงกลางเลยนะฮะ <laughs> ยิ่งบทเรียนยากขึ้นเท่าไหร่ถ้าเราผ่านมันไปได้เราก็จะยิ่งเก่งขึ้นเท่านั้น
อืม
รักเถิดแต่อย่าหลงโอ้โห
โอ้
นี่
เราเรียนรู้จากคำคมภาษาไทยนี้นะคะเป็นคำคมที่มีข้อคิดในแง่ของการพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นได้คุณสามารถดาวน์โหลดได้ในระบบอ่าในระบบของ
ครับ ระบบ
Windows Phone นะคะ
ครับผมก็ลองดูกันได้นะฮะ
อืม
Windows Phone
ใช่แล้ว
ก็คือพวกตระกูลโนเกีย
จริงๆของ Android แล้วก็ iOS ก็มีคำคมอยู่เยอะนะคะแต่ว่าของ iOS ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแอปพลิเคชันคำคมเวอร์ชันภาษาอังกฤษเยอะกว่า
อ่า
แต่ภาษาไทยก็เริ่มมีเยอะมากขึ้นส่วน Android นี่เพียบเลยทุกอย่าง
ครับ เอาละครับและนี่คือเรื่องราวของ IT Today ที่มาอัปเดตคุณให้ก้าวทันเทคโนโลยีกับซีและก็อาร์มกันด้วยนะครับ
ใช่ค่ะเอาละค่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาเช็คอินประเทศไทยค่ะ